บ้านเกิดสาวโบเมลดาค่ะ ต้องบอกว่าไม่เคยอาย โตมาจากน้ำพริก บ้านเกิดโบเป็นชาวภูไทยแท้ๆค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนั้นมาติดตามเรื่องราวของเธอกัน เธอเป็นสาวสวยมากความสามารถแต่เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ คงจะไม่มีใครไม่รู้จักสาวคนนี้นะคะ เธอเป็นนางเอกสาวสวยหวานมากด้วยความธรรมชาติ ที่ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักกันทั้งนั้นละค่ะ ความเป็นกันเองของเธอเองก็น่าหลงใหลมากมาย และวันนี้นะคะจะพาทุกท่านค่ะไปติดตามเรื่องราวของเธอซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเธอก็เพิ่งอายุ 25 ปีนะคะกำลังสวยและเติบโตออร่าจับมากเลย เธอเป็นอดีต เกิร์ลกรุ๊ปคิดมีไฟก่อนจะเข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 และรับตำแหน่งชนะเลิศมาได้ เรียกได้ว่าปังมากๆเลย สาวโบของเราไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแหละค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปชมบ้านของเธอกัน ซึ่งเธอเองนั้นก็ถึงแม้จะเป็นสาวสวยมากความสามารถแบบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอบตรงไปตรงมาไม่เคยมีข่าวเสียหายด้วยละค่ะ ก็อย่างที่บอกกันนะคะว่าบ้านของสาวโบเองเนี่ยเธอเติบโตมาจากทางภาคอีสาน เติบโตมาจากน้ำพริกถ้วยโปรดค่ะ แม่เป็นคนภูไทยบ้านเกิดของเธออยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เติบโตมาในวิถีลูกทุ่งอย่างมาก แม้จะโด่งดังแต่ก็ไม่เคยลืมอดีตด้วยค่ะ แถมภูมิใจในบ้านหลังเก่าและครอบครัวในอดีตที่ทำให้มีวันนี้ได้ บ้านหลังนี้สาวโบก็เป็นบ้านชั้นเดียวตามสไตล์ต่างจังหวัดหลังคายกสูงมีพื้นที่กว้างมากมาย ร่มรื่นและน่าอยู่มากๆ ดูสูงโปร่งอบอุ่น แล้วก็เป็นบ้านในความทรงจำดีๆ ของสาวโบ อย่างไรก็ตามวันนี้เก็บภาพมาฝากกัน มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ